สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับรายการทั่วไทยไปรับบิ๊กแอดแม่ผมชื่นใจชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวครับงานบุญกุศลบาร,รมียิ่งใหญ่ขังสำคัญทีเดียวงานปริวาสกรรมงานปริวาสกรรมแม่ ครับตามภาพครับวัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับวันเวลาตามนี้เลยครับที่ท่านเห็นนี่นะครับผมนําภาพมาให้ชมกันนะครับแบบจะจะชัดๆเลยครับบุญกุศลมากมายขอกราบราชนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์หรวงครูบาอาจารย์ครับนะครับทั่วประเทศเลยครับมาอยู่ประดุวัสกรรมครับชื่นใจชื่นใจชื่นใจ บุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับและสำคัญมากๆนะครับ3คืน6คืน9คืน10วันครับรู้แล้วแต่จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติและเป็นมติของสงฆ์ทุกประการโอ้โหอันนี้ สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับผมมีศรัทธาม,มากๆลาง,งานมาบวชสิบกว่าวันเพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่แลวก็ต้องบอกว่ามีประสบะการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับประสบะการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับครั้งนั้นผมอยู่ปริวาสที่วัดเกตุมดีศรีวรารามสมุทรสาครอยู่ฝั่งโคเกตครับ โอสรัญจานิสร,ราชาคุวโรตปัสสะเตยักขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตะเปเสียงฟ้าภุมบามบุมบามบุมบานะครับเปิดโปกออกมาเปิดโปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหนไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลย แต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีก2อสาปกใกล้ๆนั้นมุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับอันนี้สังเกตดูได้ตอนเช้ามาคุยกันนะครับนะครับก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับรการอยู่ปริวาสกรรมซึ่ง10วัน10คืนผมมีประสบะการณ์มากมายนะครับทุกคืนทุกวัน ก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสืบประสาศาสนาในครั้งต่อไปแต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่องงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับ,บาารครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับเป็นสิมคนแล้วกราบ อนุโมธนาสาธุในครั้งนี้นะครับเรื่องของบุญปริวาสกรรมนั้นนอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเก่าให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทางพระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นการประพฤติปฏิบัติดูก,กรรม นะครับอยู่กรรมใช้นี่กรรมนะครับในอนดีตชาติร้อยชาติพันชาติอนเนกนันต์ต่ชาติทีเดียวครับเรียกว่าสายกรรมกันแบบเรียกว่าเป็นการประพฤติไปบัติสร้างบุญกุศสสูงสุดและโอโหสิกรรมโอ้โห,รรโโหต้องบอกครับว่าผม ได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้วนะครับเรื่องของเวรของกรรมในการอยู่ไปวาดของพระสงฆ์ครับแหมก็ขออนุญาตนำมาฝากนิดหนึ่งครับงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไป กราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปฏิวัติกรรมครับเป็นสีมงคลและกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสี่คนแบบนี้ในการทั่วไทยไปเก็บแก๊สไม่พลาดครับจะมาฝากทุกท่านนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอ,อามาลาโทษจริงๆไม่มีสคติครับพูดจากใจออกมา ก็ขออนุญาตในการที่จะเล่าสู่กันฟังในคลิปต่ตอๆไปวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ